รีบเหรอ
แหมดูสิตื่นเต้นอะไรนักหนา
ชอบเลย ตัวเองหน้าเกลี้ยงมากเลยให้เขาเถอะ
โอ้แล้วก็เอาที่เช็ดแล้วมาเช็ดที่
กลับทางแล้วกลับทางอ๋อ
นี่ไงมีใหม่มีใหม่มีใหม่ด้วย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเค
คือผมเป็นคนชอบขออะไรเยอะนะฮะ
ครับขออะไรฮะ
อืม
ขอความสงบสุขตรงนี้ครับผม
งั้นก็ร้องเพลงเลยครับ
ครับผม
เราจะทำตามสัญญา
ไม่คือ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ใครเอาคลิปไปลงนะครับขอร้อง
ใครไลฟ์อยู่ตัดสัญญาณเลยนะครับ
โอ้โหเขาไลฟ์เต็มที่ไปหมดแล้วครับ
ครับผม
ฮะ
ก็จริงผมคนชอบขอแบบน้องๆอะไรเงี้ยไปนอนบ้านไปปาร์ตี้แต่เขาไม่ค่อยให้
โอ้
ผมก็จะแบบชอบขี้งอนอะไรเงี้ย
ผมจะเรียกว่าบ้านเลยพี่ห้องผมนิดเดียวบ้านพี่ก็กว้างมาเริ่มมาล่าผมไม่ต้องไปบ้านพี่
ก็ใช่ไง
อะไรพี่บอกว่าขอน้องๆไปนอนบ้าน
ใช่ไปนอนบ้านพี่ไง ก็ไม่เคยนอนบ้านตั้มอยู่แล้ว
ทุกคนฟังเพลงเถอะครับอย่าฟังพวกเราทะเลาะกันดีกว่า
พูดอะไรกันวะ
เอาเราวันนี้มาอยู่กัน3คนแล้วเนี่ยนะครับผมเฮ้ยมันต้องแบบเข้าคอนเซปต์เรา
ครับ จากสี่โพธิ์ดำแล้วไม่ใช่แล้ว
ใช่ไม่ใช่ละ
เป็น
เออ
สามข้าวหลามครับผม
สามข้าวหลามครับ
ฮะ
นึกถึง3คนนี้นึกถึงวงอะไรครับ เขาสคริปต์เดิมเหรอ
สคริปต์เดิม เราทิ้งไปแล้วสคริปต์
เฮ้ย ไม่เผื่อวันนี้มีเขาแตกวงมาใหม่ๆไง
มีแตกวงใหม่
เออมีไหม
สามคนเนี่ยนึกถึงวงอะไรฮะ
มีไหมฮะ
สาวสาวสาวหน่อย
ไม่เอาสคริปต์คอนเสิร์ตเอาแบบเอาวงอื่น
อะไรนะ สามโทนเล่นไปเล่นในคอนเสิร์ตครับ
เล่นไปแล้ว เขาบอกว่าฟ้าเล่นไปแล้วเหมือนกัน
เล่นไปแล้วมีไหมฮะสามคน
3 คน
รักยิ่งใช่
ดวงดาวที่
ดวงนี่ไง
อะไรนะพี่แดนเหรอครับ
บาซูเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์หรอกบาซู
บาซูไม่ได้
แหม
คนละค่ายครับ
นี่ก็หาเรื่องให้เราจ่ายตังค์เหลือเกิน ครับผม
ทีสเกิร์ต
โอ้โห
โอ
แหมคุ้ณพี่บอกมารู้ยุคเลยอะ
เอาล่ะพี่ว่าพอเรื่องวงดีกว่า
ฮะ เรื่องวงพอนะ
นะครับพอแล้วครับ
สามคนแบบนี้เราก็ต้องเต้นกันสไตล์แบบว่าบอยแบนด์เกาหลีหน่อย
ใช่ครับ
ใช
นะครับ
่
ให้มันเข้ากับหน้าตาเรา
ถูกต้อง
นะครับผมให้เข้ากับโบผมวันนี้
อ๋อโบท็อก
โบไทยเขาก็ชี้อยู่โบไทย
ไม่ควรจะถามคนอื่นเลยควรจะบอกตัวเอง
แหม
แหม
ช่วงหนึ่งใครที่สังเกตนะครับว่าพี่ของผมนั้นเป็นคนยิ้มที่ตราตรึงที่สุด
ยังไงอะตาตึงยังไง
ไม่เดี๋ยวไม่ใช่ตราตรึงใจนะ
ยังไง
ตาตึงเป๊ะ
เดี๋ยวก่อนนี่พี่พูดถึงพี่เหรอ
พูดถึงพี่เลย
เอาเหรอ
พี่เลยอ่ะ
นึกว่าพี่แก้ม
โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ตาโตอันนี้ตาโต
อันนั้นตาตึงอันนี้ตาตึงอันนี้ตา
เขียว ตาเขียวปัดเลยตอนนี้
ไม่ใช่แค่ตาเขียวนะ
ฮะ
ตัวก็เขียว
พี่แก้ม
ไม่ต้องมาใหม่ไม่เอา
Two two
โอ้ย
ร้องเพลงไป
โอเค
ครับ
แต่นี่ครับมาเต้นแบบบอยแบนด์เกาหลีดีกว่า
ถูกต้องมา
เอยโย
สายกำลังสาย
You know who it is, baby. Come on. Hey, 2010. Hey, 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 right here. Mr. J, what?
ไม่คิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่า แต่สุดท้ายดันขึ้นมาแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้ว
เพราะเธอคือสิ่งที่สวย ที่เป็นฉัน จะไม่มีวันที่เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอ บอกมาแค่นี้ อยากได้กี่ครั้ง ที่ฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญ ที่สุดเลยเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่ทำให้ฉันอาจ จะไม่มีวันได้เจอฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอทุกคนพร้อมกันบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งที่ฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม เสียงกรี๊ดหายไปไหนหมดแล้ว
ถ้ากรี๊ดกันแบบรัวๆเราก็จะจัดให้แบบรัวๆด้วย
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งที่ฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ ฉันจะบอกรัก
เฮ้ยยังไง
ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอกมาคืนนี้ ที่ฉันบอกรักเธอ หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
ครับ